ลำนี้สามารถวิ่งบนบกได้นะครับ ลงน้ำได้แล้วก็บินได้นะครับ ตัวลำไม่ต้องใช้ล้อนะครับหมุนได้รอบตัว วิ่งบนบกได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวลงน้ำได้นะครับ จริงมันวิ่งลงน้ำได้เลยนะครับ สามารถเล่นเป็นเรือได้นะครับ นี่ครับเล่นเป็นเรือได้นะครับ เล่นเป็นเรือได้เล่นเป็นรถได้นะครับเล่นเป็นเครื่องบินก็ได้เดี๋ยวจะลองบินให้ดูนะครับ โอ้บินนิ่งกิ๊บเลยครับลำนี้ ปรับทิมให้นิ่งอีกนิดนะครับแต่มันนิ่งนะครับแต่อยากจะให้นิ่งกว่านี้ นิ่งกิ๊บนะครับ ลูกค้าใหม่ต้องให้เชิดเชิดหัวหน่อย นี่ครับปล่อยมือได้สบายนะครับ นี่ครับปล่อยมือได้สบายนะครับเครื่องบินนิ่งกิ๊บ เดี๋ยวเราบินเลียดน้ำลงยังสวยนะครับย้อนแสงนิดหน่อยครับพระอาทิตย์ส่อง เล่นเป็นเรือก็ได้นะครับ เล่นเป็นรถก็ได้ สามารถบินได้เลยนะครับ แล้วก็ลง โอ้โหลงย้อนแสงครับ โอเคนะครับผ่านครับ ผ่านครับลำนี้ผ่าน เดี๋ยวสนใจติดต่อได้ในร้านหนึ่ง RC กำแพงเพชรนะครับ หรือที่ Facebook แก้วใจนะครับ หรือเบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด สาม หนึ่ง สอง สอง แปด สาม นะครับหรือเบอร์โทรแก้วใจนะครับ ศูนย์ หก สาม หก สอง สาม ห้า เก้า หก หก โอเคครับ
หรือสนใจทักเพจร้านหนึ่ง RC ได้นะคะ หรือไปชมคลิป ก่อนที่ใน TikTok นะคะ ร้านหนึ่ง RC เหมือนกันค่ะ